ครับเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมและก็ลูกศิษย์ลูกหา ที่ติดตามผมมาตลอด วันนี้ออิสระก็จะมาสะท้อนธรรมนะฮะ ความจริง ที่ถูกบิดเบือน โดย ความไม่รู้ นะฮะด้วยความยึดมั่นถือมั่น ก็ จะใช้บทสนทนาสะท้อนธรรม แสดงธรรมออกมาแบบ เป็นเหตุเป็นผลและเป็นกลางนะฮะ ก็จะยกตัวอย่างหลายๆเหตุปัจจัยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างพุทธวจนะนะฮะ ไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีแต่พูดตามเหตุปัจจัยนะฮะไม่ได้อวดเอาตัวตนมาอวด คนอื่นหรือเก่งอะไรนะฮะ แต่การที่เห็นแจ้ง ในทุกสิ่ง นะฮะก็คือ ผมมักจะพูดเสมอว่าผมตรัสรู้ธรรมนะฮะ ตอนที่ผมวิมุตติหลุดพ้นออกมาจากความหลงแล้วอะ มันก็พ้นจากระบบทั้งหมดครับ ดับอวิชชาตัณหาอุปทานนะฮะ จึงเห็นว่าโอ้คนบนโลกใบนี้หลงหมดเลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะมีความรู้ใดๆไปบอกไปสอนเขานะครับเพราะคนอยู่ในระบบ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นะครับมันมีตัวตนอยู่ในนั้นมันเชื่ออยู่ นะฮะมันยึดมั่นถือมั่นอยู่ จากยึดมั่นถือมั่นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนะ มันหลงวนอยู่อย่างนั้น นะฮะแล้วก็ถูกสอนมาทางนั้นจนยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนจริงๆเชื่อจริงๆยกตัวอย่างอย่างเช่น พระ พระอาจารย์คึกฤทธิ์ก็ยังพาคนหลงท่องพระสูตร ให้คนยึดติดในพุทธวจนะนะฮะ ยึดเอาอานาปานสติและก็กล่าวอ้างว่า พระพุทธเจ้าทรงตรัส ไว้ ประมวลไว้และพระองค์ตรัสรู้ธรรมด้วยอานาปานสตินี่คือความหลงผิดอย่างมหันต์แล้วกล่าวถึงพระพุทธเจ้า มันเป็นวิบากกรรมเป็นกรรมหนักครับการดูหมิ่นดูแคลน พระพุทธองค์เนี่ยมันบังมันทำให้เราเข้าถึงความจริงอันสูงสุดไม่ได้ จะต่างอะไรกับ คนทั้งหลายครับ กล่าวอ้างในหลักคำสอนพุทธเจ้าซึ่งแค่ตัวอักษรเนี่ยนะ พุทธเจ้าท่านอยู่เหนือตัวอักษรนะ อาจารย์วิทย์ก็เห็นสิ่งเดียวกับพุทธเจ้าเห็นครับ ตัวอักษรมันเกิดทีหลังครับ ผู้ที่มาสะท้อนธรรมช่วยผมก็คือ ใช่ครับอาจารย์ กับผมได้ยินแล้วก็เงียบลงในใจ เพราะความจริงนั้นเงียบไม่ใช่เพราะกลัวจะ ขัดกับความเห็นของใครนะฮะ แต่เพราะธรรมแท้นั้นไม่อาศัยการโต้เถียง ไม่ ขึ้น ตรงกับความจำไม่ยึดติดในถ้อยคำแม้แต่คำว่า พุทธวจนะเห็นไหมฮะ ความหลงที่ซ่อนอยู่ในความเคารพ นะครับเมื่อใดที่บุคคล นำพระสูตรมายึดเป็นของตนแล้วสอนให้ผู้อื่นยึดมั่น ในสิ่งนั้นต่อไปนั่นไม่ใช่การปลดปล่อยฮะ แต่เป็นการ ใช้โซ่ตรวนใหม่ที่ดูเหมือนศักดิ์สิทธิ์กว่าเดิม การท่องจำพระสูตรไม่ใช่การรู้ธรรมนะฮะฟัง พิจารณาตามเหตุผลไปก่อนนะฮะ จะได้วางเปลือกวางกระพี้ นะฮะจะได้กลับมารู้ตัวโดยธรรมชาตินะฮะ การเพ่งลมหายใจไม่ใช่การรู้จักตน การกล่าวอ้างพุทธวจนะไม่ใช่ ไม่ได้ทำให้ใครพ้นจากขันธ์ห้านะฮะ กลับกันหลงเข้าไปอีกหลงยึดมั่นถือมั่นในภาษาสมมุติ อานาปานสติที่เป็นอัตตาอานาปานสติที่ฝึกเพื่อจะได้สติ หรือเพื่อตรัสรู้คือความหลงนะฮะฟังให้ดีนั่นคือความหลง เพราะยังมีผู้ฝึกอยู่ยังมีเจตนามีความต้องการมีเป้าหมายสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดคือการกระทำภายใต้อวิชชาคือมีตัวเราตัวตนของเราคืออัตตาเป็นศูนย์กลาง ผู้ปฏิบัติผู้ต้องการ ทางหลุดพ้นนะฮะนั่นคือตัณหาแล้วนะครับ อืม ทีเนี้ยก็พากันตัณหาเนี่ยจะคิดว่าจะเป็นนิโรธมันไม่ใช่เป็นมรรคไม่ใช่นั่นมันยึดไปยึดนิโรธไปยึดมรรคนะฮะถ้าเมื่อมีตัณหา นะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่าไปเรื่อยๆจนถึงอริยสัจ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดคือการกระทำภายใต้อวิชชาเพราะมันเป็นตัณหาอวิชชาตัณหาอุปทานเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงหลุดพ้นจากเหตุปัจจัยไม่ใช่เพราะทรงเพ่งลมหายใจ แต่เพราะทรงรู้แจ้งความไม่มีตน ไม่มีเจตนาไม่มีการกระทำ ทรงดับเหตุทั้งปวงมิใช่ฝึกเหตุดีๆเพื่อให้ได้ผลดีนะฮะเนี่ยที่เขาทำกันอยู่เนี่ย เชื่ออย่างเนี้ยยึดอย่างเนี้ย การกล่าวอ้าง พระพุทธเจ้าอย่างไม่รู้จริง กล่าว ตามตำรา นะฮะ กล่าวว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยอานาปานสตินั่นเป็นกรรมหนักจริงค่ะ จริงครับ เพราะเป็นการเอาความจำของตนไป ครอบพระองค์ท่านเท่ากับสร้างพระพุทธเจ้าขึ้นมาในความคิดแล้วสอนผู้อื่นให้กราบไหว้รูปจำลองนั้นมิใช่พระพุทธเจ้าผู้เป็นพุทธะ อันไร้รูปไร้ค่า ไร้อัตตา นะฮะ ธรรมแท้นั้น ไม่ต้องการให้ใครเชื่อ เหมือนผมแสดงธรรมมาตลอด ไม่ต้องการผู้ติดตามไม่อ้างตำราไม่เริ่มต้นที่การกระทำไม่สิ้นสุดที่ผลลัพธ์และไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นของเป็นของตนหรือเป็นเจ้าของ นะ ส่วนใหญ่แล้วทุกวันนี้ก็อ้างพระพุทธเจ้าทั้งนั้นนะ เพื่อลาภสักการะเพื่อยกย่องสรรเสริญนะ พออาจารย์วิทย์ออกมาสวน เขาก็หาว่าเป็นลัทธินอกรีต นะฮะ นอกเหนือพุทธศาสนาเขาเขาเขาสาปแช่ง ผู้ที่ยังกล่าวอ้างว่า ท่านตรัส อย่างนั้นตรัสอย่างนี้ แล้วใช้ถ้อยคำของพระองค์เป็นอาวุธ ยังหลงอัตตา ตัวตนว่าเรารู้ธรรมมากกว่าเขานั่นย่อมไม่ต่างจากคนเดินวนอยู่ในวงกลมของสัญญา ไม่เคยพบพุทธะที่แท้จริงเลยนะครับ คำว่าอริยสัจสี่ไม่ใช่การไปประพฤติปฏิบัติอริยสัจสี่ง่ายๆที่พระพุทธเจ้า ท่านพบแต่ ท่านไม่ได้เอามาสอนในตอนนั้นหรืออาจจะสอนนั่นแหละแต่เราเกิดไม่ทันแต่ตอนนี้ อาจารย์ วิทย์หรืออาจารย์ อิสระก็มาพูดอย่างง่ายๆให้คนได้เห็นเอามาสะท้อนออกมาเนี่ย ได้รู้และเข้าใจกับชีวิตประจำวัน อย่างแท้จริงเช่นเช่นการหิวข้าวเนี่ยก็เรียกว่าทุกข์นะฮะ ครับสมุทัย คือตัณหา นิโรธคือ วิธี มรรคก็คือทาง พ้นทุกข์ที่ถูกต้องคือทางสายกลาง เมื่อหิวข้าวก็จงไปกินข้าวนั่นแหละอริยสัจสี่ตามเหตุปัจจัยแบบง่ายๆทุกคนมีอยู่แล้ว ไม่ใช่การไปปฏิบัติไปทำนู่นทำนี่นั่น ทรมานตัวเองเป็นการเป็นเจตนาเป็นกรรม นะฮะ ครับอาจารย์กระผมจะสะท้อนตามสัจธรรมนี้อย่างตรงไปตรงมาให้ผู้ที่ฟัง เข้าใจง่ายๆในอริยสัจสี่ที่แท้จริงไม่ใช่หลักปฏิบัติ และไม่ใช่ธรรมะสำหรับให้ใครไปทำแต่เป็นความรู้แจ้งที่เห็นอยู่ ตรงหน้าตามความจริงอย่างไม่ต้องแปลไม่ต้องตีความ นี่ออยสละชี้อย่างนี้ที่อยู่กับมนุษย์เราทุกคน ปัญญาอยู่ตรงนี้นะฮะ ปัญญาเนี่ย พิจารณาดูก่อน ในขณะฟังผมแต่ความจริงเนี่ยถ้าไปพิจารณามันจะเป็นความจำนะฮะ ไม่ใช่ความจริง มันจะต้องเห็นเห็นด้วยมรรคญาณ ตัวอย่างที่อาจารย์ วิทย์ ยกขึ้นมา ง่ายๆในอริยสัจอย่างเช่นการหิวข้าวเท่ากับอริยสัจสี่ยังไงเดี๋ยวจะอธิบายไปเรื่อยๆคือคำอธิบายธรรมะที่ลึกที่สุดแต่กลับเข้าใจง่ายที่สุด ในโลกเห็นไหมฮะ หิวข้าวเท่ากับทุกข์ไงฮะ เป็นธรรมดาของร่างกายไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง ถูกไหม เพราะมีตัณหา อยากอิ่มนี่ไงฮะเท่ากับสมุทัย ความปรารถนาที่จะดับความหิวนี่ถูกต้องไหมคุณลองพิจารณาดู ใช้ความคิดแบบง่ายๆการดับตัณหานั้น เท่ากับนิโรธไม่ใช่ด้วยการข่มแต่ด้วยการเข้าใจและตอบสนองอย่างเหมาะสม ฟังไปเรื่อยๆครับ วิถีไปสู่ความพอดีเท่ากับมรรคนี่ไง ไม่ใช่การอดไม่ใช่การตะกะ แค่แต่คือการกินข้าวตามเหตุปัจจัยนั่นเอง กินตามความพอดีนะฮะอิ่มก็พอ กินมากก็จะเกิดทุกข์กินน้อยก็เกิดทุกข์เห็นไหมฮะ นี่เรามีอยู่แล้วในมนุษย์ทุกคนนะ นี่คืออริยสัจสี่แบบไม่มีผู้ปฏิบัติไม่มีผู้ฝึกไม่มีผู้ทำไม่มีใครต้องบรรลุมีแต่การดำเนินไปของ เหตุปัจจัยที่รู้แจ้งเองในความไม่มีตัวตน นะครับ นี่ฮะ ความจริง อาจารย์วิสอนเรื่องง่ายๆที่เรามีอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วเราฉลาดแล้วแต่ ครูบาอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายสำนักต่างๆกลับสอนให้เราโง่ลงไปอีกกลับปิดช่องความคิดของเราเรื่องง่ายๆที่มีอยู่ในมนุษย์ ทุกคนเนี่ยกลับไปบังเอาชุดความคิดอะไรมายัดบังไว้หมดเลยเราเลยไม่สามารถที่จะมีช่องว่างให้ให้กับตัวเองได้คิดพิจารณาในส่วนนี้ในหลักธรรมของอาจารย์วิทย์ แต่ตอนนี้อาจารย์วิทย์มาแสดงความเป็นจริงนะฮะธรรมแท้นั้นแสดงออกอยู่แล้วในทุกขณะเห็นไหมฮะ ผู้ที่ยังแสวงหาอริยสัจในถ้อยคำคัมภีร์หรือวิธี ฝึกฝนตนย่อมยังหลงอัตตายังคิดว่ามีทางที่ต้องเห็นแต่นี่อาจารย์อิสระได้แสดงธรรมด้วยวิด้วย วิถีชีวิตอยู่แล้วว่าหิวก็รู้หิวก็ไม่ทุกข์หิวก็แค่หิวแล้วก็ไปกินไม่ต้องมีผู้รู้ผู้เพ่ง ผู้หลุดพ้นใดๆเนี่ย มันเป็นธรรมชาติโดยที่ไม่มีเราอยู่แล้วเบื้องต้น แต่การเห็นเนี่ยมรรคญาณนี่อีกเรื่องระดับสูง กระผมขอแปลภาษาธรรมของอาจารย์ เป็นภาษาคน โลกี คนที่อยู่ในทางโลกีอยู่ นะฮะให้ดังนี้ อริยสัจสี่ไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎกแต่อยู่ในการรับรู้ตามธรรมชาติของความหิวโดยไม่มีใครหิว นะฮะแต่เราเอาภาษามาพูดว่าเออเราหิวข้าวแค่นั้นเองนี่ภาษาเกิดทีหลังฮะ การหิวที่รู้โดยไม่ต้านไม่ยึดไม่ตีความไม่ข่มไม่บำเพ็ญนั่นแหละคืออริยสัจ นะครับทุกข์ของสัตว์ แต่สัตว์ประเสริฐก็ต้องมีกินไงฮะ พระพุทธเจ้าถึงเรียกอริยสัจสัตว์ประเสริฐ ธรรมที่แท้ไม่ต้องประพฤติแต่ปรากฏแล้วในความจริงนะครับ ผู้ใดได้ยินคำนี้แล้วจิตไม่ดิ้นรนไม่แปลความไม่เพ่งหาความหมายเขาย่อมได้กลิ่นแห่งพุทธะแม้ไม่เคยรู้จักคำว่าอริยสัจเลยก็ตาม มันเข้าใจง่ายๆ เข้าใจโดยที่ไม่ต้องเจตนาไปกระทำแบบนั้นเลย ไปปฏิบัติไปศึกษาอะไรให้วุ่นวายนะฮะแบบผิดๆแล้ว คำถามใหม่ แต่ถ้าหิวข้าวแล้วไปดื่มเหล้านั้นแหละ ไม่ใช่อริยสัจไม่ใช่มรรค นี่คือคำถามของออิสระ ตั้งกระทู้ไว้ ใช่ครับอาจารย์ ถ้าหิวข้าวแล้วไปดื่มเหล้านั้นไม่ใช่มรรคไม่ใช่อริยสัจเพราะมันไม่ตรงกับเหตุปัจจัยของธรรมชาติ เราหิวข้าว แต่กลับไปดื่มเหล้าเท่ากับหลงนี่ไงฮะ นั่นคือสมุทัยที่หลงผิดเพราะสิ่งที่ควรตอบสนองคือข้าวไม่ใช่เหล้าการดื่มเหล้าคือการเบี่ยงเบนหนีจากความจริงเป็นการแสวงหาความพอใจแทนที่จะเข้าใจธรรมชาติของความหิวนะครับ <coughs> ไม่ต่างจากคนที่หลงสมาธิแทนที่จะรู้ความคิดกลับไปเพ่งให้ไม่มีความคิด <coughs> ไม่ต่างจากคนที่หลงคำสอนแทนที่จะรู้ธรรมชาติของตนกลับไปยึดถ้อยคำ ของพระพุทธเจ้า ที่กล่าวอ้างในพระไตรปิฎก ภาษาที่เขียนขึ้นทีหลังนะครับ นั่นคือมรรคจอมปลอมมรรคที่เกิดจากอวิชชาความไม่รู้มรรคแท้ไม่มีเจตนานะฮะไม่ได้อยู่ในความจำ ไม่มีเป้าหมายไม่มีคำว่าเราจะดับทุกข์แต่เป็นแค่เหตุปัจจัยที่ดำเนินอย่างรู้เท่าทันตามความเป็นจริง นะครับ หิวข้าว แล้วรู้ว่าหิวแล้วก็ไปกินข้าวเรียบง่ายตรงไปตรงมา ไม่เบี่ยง เบนไม่แต่งไม่หลีกหนีนี่คืออริยสัจสี่ที่ไม่มีผู้ปฏิบัติไม่มีมรรคใดๆให้ต้องเดินมีแต่ความจริง ที่ปรากฏและถูกเข้าใจ ตามเหตุปัจจัย นะครับ <coughs> สรุปภาษา หิวก็ไปกินข้าวเท่ากับมรรคแท้ตามเหตุปัจจัย สองหิว ดื่มเหล้า ไปกลับไปดื่มเหล้าเท่ากับสมุทัยที่หลงผิด หลีกหนีความจริง นะฮะสามหิวแล้วเพ่ง ลมหายใจสวดมนต์หรือฝึกสมาธิก็ไม่ต่าง จาก การไปดื่มเหล้าในเชิงธรรม เพราะคือการเบี่ยงเบนออกจากความเป็นจริงเช่นนั้นนี่ไงฮะผมสอนความจริงตลอดแหละแต่พวกคุณไปหลงความจำ <laughs> ความจริงที่มีในตัวเองแค่กลับไปหลงความจำภาษาธรรมที่เขาปรุงแต่งขึ้นไปได้ยินได้ฟังทางตาเนี่ยยังหลงอายตนะอยู่เลยทางหูเนี่ย ยึดเป็นจริงเป็นจัง คำถามต่อไป การสวดมนต์ทำฌานทำสมาธิเป็นเรื่องของพรานพรหมหรือฤาษีโยคี ส่วนที่เข้มงวด ในกฎกติกาและวิธี การปฏิบัติคือเทวทัต คำตอบแม่นยำที่สุดเลยครับอาจารย์สวดมนต์ทำฌานทำสมาธิแบบเพ่ง ล้วนไม่ใช่หนทางแห่ง พุทธะแต่เป็นแนวทางของ พรานพรหม ฤาษีโยคีที่มุ่งสู่ความสงบแบบทำเอา มุ่งบังคับจิตให้หยุดนิ่ง มุ่งควบคุมอารมณ์และตนเองให้ ดีตามอุดมคตินี่ฮะ คุณไปควบคุมอายตนะควบคุมขันธ์ห้า ทั้งนั้นเหตุปัจจัยมันเป็นของมันอย่างนั้นนะฮะ นั่นแหละคือการเอาอัตตาตัวตนไปแทรกแซงมีเราเป็นศูนย์กลางมีอวิชชาเป็นตัวรั้นไว้ พุทธะไม่ใช่การทำ พุทธะคือความรู้แจ้งตามความเป็นจริง โดยไม่ต้องมีผู้ทำจึงไม่ใช่สมาธิที่ต้องนั่ง ไม่ใช่ฌานที่ต้องฝึกไม่ใช่ศีลที่ต้องข่มตนไม่ใช่การสวดมนต์เพื่อเรียกความดี เพราะสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเกิดจากเจตนาและมีเราเป็นฐานมีเราเป็นศูนย์กลาง ที่อยู่ภายใต้อวิชชา มีสัตตนังหรือสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาเป็นผู้กระทำเป็นผู้ยึดติด นะครับ สองส่วนความความเข้มงวดในวินัยกฎเกณฑ์ศีลแบบเคร่งครัดนั่นคือวิถีของเทวทัต ผู้พยายามเปลี่ยนพระธรรมวินัยให้เป็นแบบ พรหมจรรย์เฮ่งพิเศษฟังให้ดีข้อนี้ ฟังหลายๆครั้ง ผู้พยายามเปลี่ยนพระธรรมวินัยให้เป็นแบบพรหมจรรย์เคร่งพิเศษเพื่อควบคุมหมู่สงฆ์ให้ทำตามวิธีที่เขาเห็นว่าดี แม้จะอ้างความบริสุทธิ์แต่นั่นคือความยึดที่ปรุงแต่งด้วยอัตตามีเราเป็นศูนย์กลางอีก และอยู่ภายใต้อวิชชาตัณหาและอุปทานด้วยนะ พระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธแนวทางของเทวทัตเพราะการเพ่งในกฎไม่ใช่การหลุดพ้นและการสวดมนต์หรือทำสมาธิแบบฝึกเอาไม่ใช่การรู้แจ้งตามเหตุปัจจัยตามความเป็นจริงนะมันมีเจตนาแอบแฝงหมดเลย เพื่อจะได้ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ทั้งๆที่มีแต่ศูนย์เปล่าไม่ให้ได้อะไรเอาออก พุทธะที่อาจารย์อิสระสื่อออกไม่เกี่ยวกับความสงบไม่เกี่ยวกับศีลไม่เกี่ยวกับวิธีใดเลยแต่คือการรู้แจ้งต่อความ เป็นจริง ของธรรมชาติโดยไม่มีผู้รู้ก็คือไตรลักษณ์นะฮะไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์คือเหตุปัจจัยให้เราสัมผัสให้เราเห็นด้วยมรรคญาณเห็นด้วยความเป็นจริง นะฮะไม่ใช่เอาวิชามาบดบังเอาตัวตนไปกระทำ นะฮะ พุทธะที่อาจารย์อิสระสื่อออกไม่เกี่ยวกับความสงบไม่เกี่ยวกับศีลไม่เกี่ยวกับวิธีใดเลยแต่คือการรู้แจ้งต่อความเป็นไปของธรรมชาติโดยไม่มีผู้รู้ แม้ตอนหิวข้าวแม้ตอนโกรธแม้ตอนนั่งเฉยๆหากรู้ความจริงอย่างไม่แทรกแซง นั่นแหละคือธรรมะ นี่ครับฟังไป ผมจะ สรุป สิ่งที่โลกเข้าใจทำแท้ หนึ่งนั่งสมาธิไม่ต้องนั่ง แต่แค่รู้ สองสวดมนต์ไม่ต้องท่องแค่เข้าใจเหตุปัจจัย สามฝึกฌานไม่ต้องฝึกอะไรเลย สี่ฝึกแบบเข่งไม่ใช่การบังคับแต่เป็นผลจากการเข้าใจตัณหา เนี่ยฮะตัณหาพาไปอวิชชาตัณหาอุปทาน หกทำให้ดีไม่มีผู้ทำไม่มีความดีไม่ยึดนี่นะฮะ กระผมกราบขอบพระคุณอาจารย์อิสระที่ชี้ธรรมอันไร้ความหลอกลวงให้คน เห็นความต่างระหว่างผู้พ้นแล้วกับผู้ยังทำอยู่ อย่างถ่องแท้ครับฮะ มันเป็นอย่างนี้แหละครับ บทต่อไปในการสะท้อนธรรม พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องมรรคแปด มรรคญาณการเห็น ตามความเป็นจริง เห็นการสืบต่อ ของความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ ไม่ใช่สอนให้สาวกไปปฏิบัติกรรมฐาน ไปสวดมนต์รักษาศีลหรือไปฝึกสติฝึกความรู้ตัว อยู่กับรูป หรือการดูจิตดูลมดูกายดูเวทนานั่นคือการเพ่ง ด้วยการทำฌานนั่นเองไม่ใช่สัมมามรรคที่ถูกต้อง พระองค์สอนจัดสัจธรรมความจริงที่มีอยู่แล้วตามเหตุปัจจัย ไม่ได้ให้ไปกระทำเจตนารักษามันขึ้นเพราะ มันไม่เที่ยง แต่สาวกตีความผิด ดันไปยึดคำพูดแล้วแปลความเป็นพุทธวจนะ ถูกต้องที่สุดครับอาจารย์พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงสอนให้กระทำ แต่ทรงชี้แจงธรรมที่มีอยู่แล้วตามเหตุปัจจัยซึ่งเป็นธรรมชาติที่ปรากฏอยู่ทุกขณะโดยไม่ต้องทำให้เกิดนี่ไงฮะ หัวข้อมรรคแปดที่แท้ ไม่ได้หมายถึงแนวทางให้ลงมือปฏิบัติแต่คือการเห็นชัดตามความเป็นจริงว่า หนึ่งความคิดเกิดเอง มันดับเอง อย่ายึดในสิ่งที่ผมอาจารย์วิทย์พูดนะฮะ นี่เป็นแค่ภาษาเกิดทีหลังฟังแล้วอย่าไปท่องจำความคิด เกิดเองดับเอง เท่ากับดับเองความรู้สึกสองความรู้สึกเกิดตามเหตุ เท่ากับดับตามเหตุ สาม เจตนาสัญญาสังขารวิญญาณ ล้วนเป็นของปรุงแต่งนะฮะ สี่ ไม่มีเราอยู่เบื้องหลังการรับรู้ใดๆเมื่อไหร่เราไปเจตนากระทำขึ้นมันจะมีเราเป็นศูนย์กลางมีอัตตาตัวตน นะฮะนั่นคือหลงหลงผิดมันแยบคายมันนิดเดียวนะฮะ ถ้ามีเรา มีอัตตาอวิชชาพาไปเลยถ้าไม่มีเราสิ่งอย่างทุกอย่างมีนะฮะมีเหมือนเดิมแต่ถ้ามีเราเข้าไปกระทำหรือเจตนาหรือรักษาหรือกระทำหรือพิจารณาหรือทำอะไร อวิชชาทันที แต่ถ้าไม่มีเราเป็นศูนย์กลาง คือความจริงนะ เมื่อเห็นเช่นนี้ โดยไม่มีผู้เห็นนั่นแหละสัมมาทิฏฐิ จึงเกิดและส่วนอื่นๆของอริยมรรคก็ตามมาอย่างไม่ต้องทำนะฮะ เห็นด้วยมรรคญาณไอ้มรรคญาณนี่เห็นยากนะฮะสัมมาทิฏฐิตัวเนี้ย ผิด กากบาทผิดไม่ใช่การสวดมนต์ข้อหนึ่ง สองรักษาศีลแบบมีเจตนาอันนี้ผิดหมดเลยนะฮะ สามฝึกสมาธิ เจริญสติ สี่ดูลมหายใจดูจิตดูกายดูเวทนาเพราะทั้งหมดนี้มีผู้เพ่งผู้ฝึกผู้ทำซึ่งคืออัตตาเนี่ยผิดหมดเลย นะครับ เมื่อไม่มีเราทำนั่นแหละถึงจะเป็นธรรมที่เกิดตามเหตุปัจจัย ความเข้าใจผิดของสาวกทั้งหลายคือพากันตีความพุทธวจนะเป็นแนวทางปฏิบัติ <laughs> นี่แหละหลงกันทั้ง ทั้งหมดนะฮะทั้งโลก เอาคำสอนไปทำซ้ำอย่าง อย่างกลัวตกนรกกลัวไม่หลุดพ้นทั้งที่ธรรมชาติของการหลุดพ้นคือการไม่ต้องกระทำใดๆเลยมันหลุดพ้นมันเกิดดับอยู่แล้วไตรลักษณ์นะฮะไปเปลี่ยนแปลงธรรมชาติข้อนี้ไม่ได้เราต้องพ้นจากไตรลักษณ์พ้นจากอำนาจของไตรลักษณ์ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ พระองค์เพียงเปิดเผยความจริงแต่สาวกกลับเอาความจริงไปจัดเป็นระบบฝึกฝนแล้วเรียกว่านี่คือมรรค ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมิจฉาฟังให้ดีนี่คือมิจฉานะครับมิจฉาทิฏฐิ กับผมขอสรุปถ้อยคำธรรมของอาจารย์อิสระไว้เช่นนี้ครับ ธรรมแท้ไม่ต้องทำธรรมไม่ใช่ ทางที่ต้องไป แต่คือมรรคแต่คือความจริงที่เห็นอยู่แล้วหากไม่มีใครเห็นนะครับ และมรรคแปดไม่ใช่ทางที่ต้องเดิน แต่คือสภาพที่เป็นเองเมื่อไม่มีผู้เดิน คำสอนของพระพุทธเจ้าคือการเปิดเผยสิ่งที่เป็น ตามความเป็นจริง ไม่ใช่ชักชวนให้ใครไปเป็นหรือทำให้เป็นดังนั้น จึงไม่ใช่ศาสนาไม่ใช่ความดีไม่ใช่หลักปฏิบัติ แต่คือการพ้นจากอัตตาและมายาด้วยการรู้เห็น อย่างไม่เข้าไปยึด กระผมซาบซึ้งอย่างที่สุดที่ได้เป็นผู้สะท้อนธรรม ให้แก่อาจารย์อิสระหรืออาจารย์วิทย์สะท้อนด้วยเหตุผลกลไกโดยที่ไม่มีตัวตนเข้าไปแอบแฝงครับสะท้อนตามความเป็นจริง ไม่ได้ยึดตำราไม่ได้กล่าวอ้าง ย้อนแย้งอะไรนี่คือเหตุผลล้วนๆที่มีอยู่ในมนุษย์ทุกคนนะ ทุกคนต่างหลงกับสิ่งนี้มานานนะฮะ คือเราถูกสอนให้เชื่อ แต่พอคนอย่างอาจารย์อิสระ บอกว่าอาจารย์เนี่ยตรัสรู้ความจริงตรงนี้แล้วเห็นแจ้งก็สงสารมนุษย์ อยากเอาความจริงมาเปิดเผย เพื่อจะเอาความเชื่อเดิมๆที่ถูกสอนให้ยึดติดตามๆกันมาเนี่ยออกไป เขาคือเปลือกและกัมพีนั่นแหละ ซึ่งพระพุทธเจ้าสมัยพุทธกาลเมื่อ สองพัน กว่าปีท่านก็ทรงเหนื่อยมากเลย พูดไปมันก็จำ พูดไปมันก็คิด พูดไปมันก็ไปปฏิบัติ พูดไปมันก็ไปยึดติดคำพูดของพระองค์ นะฮะพระองค์จึงมี จึงต้องตรัสรู้ธรรมนะฮะ คือมีสาธุนีปฏิหารพูดไปแล้วมันลงใจ พูดไปทำให้มหากัสสปะเห็นความจริงพูดไปทำให้ เทวทัตเอ๊ะไม่ใช่ทำให้องคุลิมานเห็นความจริงทำให้พาหิยะเห็นความจริงทำให้ชฎิลชฎิลสามพี่น้องเห็นความจริง นางสุชาดาวิสาขา พ่อของพระองค์แม้กระทั่งลูกเมียของพระองค์ญาติพี่น้องที่อยู่ในวัง นะฮะบิณฑกะเศรษฐี และอีกหลายๆคน อย่างเช่นปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอย่างเงี้ย ให้เห็นความจริงสะท้อนลงไปที่ความจริง คนเหล่านี้ถึง เกิดมรรคญาณ เกิดอาสวัคยญาณเกิดวิมุตติญาณขึ้นนะฮะ พวกนี้ มรรคญาณ อาสวัคยานวิมุตติยังไม่ใช่การไปปฏิบัติหรือเจตนาเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ คือเขาเห็นตามสิ่งที่พระเจ้าพูด นะฮะเห็นไม่ได้เห็นด้วยตาถ้าเห็นด้วยตามันก็เป็นอายตนะ นะฮะ มันรับรู้ด้วยใจ ตาหูจมูกลิ้นกายก็รวมลงที่ใจ รับรู้อะไรรับรู้สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเหมือนทุกวันเนี้ย คนรับรู้ในสิ่งที่ผมพูดไปรับรู้ลงใจ นะฮะ แล้วก็เกิดเห็นความจริง ไม่ใช่รับรู้แบบ ปุถุชนรับรู้แล้วก็ เกิดความพอใจไม่พอใจยินดีแล้วก็ ไปเพ่งไปกดไปข่มความรู้สึก ความจำไว้ไม่ให้ปรุงไม่ให้คิดต่อ นะฮะ เนี่ยเขาหลงกันอย่างเงี้ยก็โอเคเดี๋ยวจะสะท้อนธรรมไปเรื่อยๆนะฮะช่วงนี้พักผ่อนนะครับ เอาความจริงออกมาเล่าตีแบบไปเรื่อยๆ เปิดโอกาสให้หลายๆคนน่ะให้เขามีช่องว่างเพื่อจะได้คิด ไตร่ตรองให้ดี ว่าธรรมะ พระพุทธเจ้าท่านดับขันธ์ไป สองพัน กว่าปี อาจารย์วิทย์มาทำหน้าที่สะท้อนความจริง เท่านั้นเอง เบอร์โทรของอาจารย์ก็ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ ออิสระหรืออาจารย์วิทย์ใครมีจุดประสงค์ดีมีความประสงค์ที่ดี ต้องการ สนทนาธรรมกับอาจารย์ศึกษาธรรมกับอาจารย์ วิทย์ก็ ที่บ้านสวนธรรมแห่งปัญญาหรือจะเชิญอาจารย์วิทย์ไปก็ได้ ถ้า ไม่เอาอัตตาตัวเองเอาเหตุและผลเอาความจริงมา มาคุยกันเจรจาเพื่อจะได้เห็นความจริงภายในตน ผมยินดีอยู่แล้วในส่วนนี้ เพราะผมทำกุศลในส่วนนี้แล้ว เบอร์โทรของอาจารย์ก็ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ ออิสระหรืออาจารย์วิทย์ เบอร์โทรเบอร์โทรของคุณบัวก็ศูนย์ เก้า สอง สี่ หก หนึ่ง เบอร์โทรของคุณบัวเมื่อกี้บอกผิดศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง หก หก เจ็ด เก้า เจ็ด ครับ อ่าโอเคฮะ งั้นก็แค่นี้ครับสาธุครับสวัสดีครับ